สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เรามาดูแหมเจ้านะครับเนาะ เจ้านี้กำลังเอามันลงครับ อันนี้ จะเป็น ปั้นที่สองนะครับ เป็นปั้นที่สอง ที่นาดอนี่นะครับ เราจะมาลงนะ อันนี้ของเปิ้นมีอยู่ แปดให้ภาษีครับ
นี่จะรูดลงที่เปิดกัน
อันนี้เปิ่นมีรถรถปลูกของเปิ่น ครับ
ใส่แล้วเนาะ
ครับ อันนี้เปิ่นมีเจ้าของรถปลูกคนเดียวเนาะ ครับต้นทุนก็ต่ำไปแหม ลงทุนน้อย แรงงานก็อยู่ในครอบครัวครับเป็นแรงงานครอบครัวเนาะ ไม่ต้อง ต้นทุนแบบสูงครับ
มีรถปลูก
ครับนี่เปิดมีรถปลูกคนเดียวหรอ เข้ามัน
หมุนหมุนเลย ย้อนมันได้สตางค์ไหนมันถึงก็ติดรถมันหั่น
เข้ามันโดนหนาวนะครับเนาะมันงอกแบบพอดีครับ
พอไม่อยู่
อันนี้ก็สองวัน เอาอุกไว้สองวันแล้วนะครับ อันนี้เป็นก็ใส่สันปะตองเหมือนกันนะครับ นี่ข้าวสันปะตอง อันนี้ใส่กี่ถาดก็ครับ สามร้อยห้าสิบถาดเนาะ ครับนี่สามร้อยห้าสิบถาดแปดไร่ ครับ อันนี้เขาเลี้ยงแล้วนะครับเนาะอันนี้เขาเลี้ยงสามแถว ครับ ที่ขี้เต่ามันแห้งหน้านี่เดี๋ยวเขาเอาเอาหน้ามาพ่นเอาครับ แต่เจ้าจะเกี่ยวออกมาแบบพอหันงอกมันนะครับ เดี๋ยวนี้ได้แดดได้ลมแล้วก็ งอกยาวเวยแล้วครับ อันนี้เปิ่นจะปลูกว่าครับเสาสองเสาสามวะ รอแก้มัน คือได้สักสิบห้าเซนเนาะ เออได้ปลูกครับ มันหน้าหนาวนะมันจะยาวจ้านะครับ เข้าอ่ะ ช่วงนี้เข้าจะยาวจ้า ถ้ามัน ยาวไปถึงสักสิบห้าเซนกับพวกครับเขาก็จะไหลขึ้นไป เสาสี่เสาห้าพวกครับ ครับผม อันนี้เดี๋ยวถ้าเปิ้น มาปลูกครับนะ ผมจะปามาดูกำนะครับ ครับ เดี๋ยวถึงวันพุ่นนะครับ เดี๋ยวถึงวันที่เปิ้น มาเอาก้าหรือว่า เปิ้นมาขนก้าไปปลูกนะครับ เราจะมา ตุยพอเปิ้นแหมกำ ว่าเข้ามันจะ ออกงามก่อนเนาะ ว่าวันที่เสาสองเสาสามบ่ครับ วันที่เปิ้นจะลงปลูกวะ ว่า ว่าสองสามวันครับเขามาพอกาไปก่อน เดี๋ยวนี้เปิดลงเขากะว่าวันเออแหมแหมห้าวันหกวันนะครับเนาะ กามันจะออกงามก่อนกามันจะ เป็นอย่างเจ้าแรกนั่นก่ออีกเนาะครับ ครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ